นิทานก่อนนอน เรื่อง หญิงสาวผู้ถูกสาปให้กลายเป็นหิน
ณ ดินแดนอันห่างไกลในหุบเขาสีเขียวสด มีอาณาจักรหนึ่งชื่อว่าซิลวาเนีย ปกครองโดยกษัตริย์หนุ่มรูปงามนามว่า อันริก พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยเมตตา ฉลาดหลักแหลมและหลงใหลในธรรมชาติ ชอบเข้าป่าเพื่อผ่อนคลายจากภารกิจราชการ วันหนึ่งกษัตริย์อันริกทรงออกเดินทางไปดูสัตว์ในป่าลึก เพราะพระองค์หลงใหลความงามของธรรมชาติเป็นที่สุด และตัดสินใจตั้งค่ายพักแรมอยู่ในป่าเป็นเวลา2 คืน ในคืนแรกที่พระองค์ประทับอยู่ค่ายพักแรมกลางป่า ท่ามกลางแสงจันทร์สาดส่อง และเสียงลมพัดใบไม้ไหว พระองค์สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แปลกประหลาดใกล้ลำธารกลางป่า แต่พระองค์ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และไม่ได้รู้สึกกลัวแต่อย่างใด แต่กลับรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่กษัตริย์อาลิกเสด็จไปล้างหน้าที่ลำธาร พระองค์ได้พบกับก้อนหินสีชมพูอมเทา รูปร่างคล้ายหญิงสาวนอนตะแคงอยู่ริมลำธาร ใบหน้าของหินนั้นงดงามราวกับมีชีวิตจนยากจะละสายตา ด้วยความรู้สึกบางอย่างในพระทัย พระองค์ได้ให้ทหารช่วยกันแบกก้อนหินนั้นกลับวัง พร้อมกันนั้นก็สืบค้นตำนานจากนักปราชญ์และได้รู้ว่า หญิงสาวในตำนานมีนามว่าเอลิน่า เธอเคยช่วยนางฟ้าที่แปลงกายเป็นหญิงชราที่หลงทางในป่า แม่มดมีความริษยาต่อนางฟ้า และเมื่อรู้ว่าเอลิน่าช่วยนางฟ้าไม่ให้หลงป่า เธอจึงถูกแม่มดเสกให้กลายเป็นหิน คำสาปนี้จะคลายได้ด้วยการจุมพิตจากรักแท้เท่านั้น เมื่อพระองค์ทรงรู้เรื่องราวของเอลิน่าจึงสั่งให้จัดวางก้อนหินนี้ไว้ในห้องบรรทมของพระองค์ ท่ามกลางเสียงคัดค้านจากขุนนางบางคน แต่พระองค์กลับเอ่ยอย่างเรียบง่ายว่า
ข้ารู้สึกเหมือนเคยรู้จักนางมาก่อน ข้าอยากให้หัวใจข้าได้รู้จักนางอีกครั้ง แม้ในยามนิ่งเงียบเช่นนี้ก็ตาม
คืนแล้วคืนเล่ากษัตริย์อันริกพูดกับก้อนหินราวกับเธอได้ยิน บางครั้งเล่าถึงการทรงงานของพระองค์ในแต่ละวัน บางครั้งก็เล่าเรื่องในวัยเยาว์หรือแม้แต่เพียงบ่นเรื่องอาหารไม่ถูกปาก พระองค์ไม่เคยรู้เลยว่า ทุกครั้งที่พระองค์เอ่ยถ้อยคำ ก้อนหินนั้นจะอบอุ่นขึ้นเล็กน้อยและดวงวิญญาณของเอลิน่าที่ถูกขังไว้ภายในก็เริ่มตื่นทีละน้อย หลายเดือนผ่านไป ความรู้สึกของพระองค์เริ่มเปลี่ยนไปจากความสงสารกลายเป็นความผูกพัน จากความผูกพันกลายเป็นความห่วงหา และสุดท้ายกลายเป็นความรัก ในคืนหนึ่ง ขณะที่พระองค์ทรงนั่งมองใบหน้าอันงดงามที่ยังคงหลับใหล ท่ามกลางแสงจันทร์ส่องเข้ามาจากหน้าต่าง พระองค์ทรงกระซิบด้วยเสียงอ่อนโยนว่า
ข้าไม่รู้ว่าเจ้าจะได้ยินหรือไม่ แต่ใจของข้าบอกว่าข้ารักเจ้า ข้าจะปลดปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ แม้ว่าคำสาปนี้จะไม่มีวันสลายก็ตาม
ด้วยหัวใจที่แน่วแน่พระองค์ทรงก้มลง จุมพิตที่หน้าผากของก้อนหินอย่างแผ่วเบา และทันใดนั้น แสงสีทองก็สว่างจ้า แผ่ซ่านไปทั่วห้อง ก้อนหินค่อยๆ หลุดร้าว ก่อนจะค่อยๆ แตกออกเป็นเศษฝุ่น และแทนที่ด้วยร่างของหญิงสาวผมยาวสีน้ำตาลนุ่มนวลสลวย ผิวขาวอมชมพู ใบหน้าอ่อนโยนและงดงามยิ่งกว่าฝัน กษัตริย์อันริกทรงจ้องมองภาพเบื้องหน้าอย่างไม่อาจละสายตา หญิงสาวค่อยๆ ลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นคล้ายกับดวงดาวในยามค่ำคืนที่กำลังเปล่งประกายอย่างเงียบสงบ เธอกระพริบตาถี่สองสามครั้ง ก่อนจะเอ่ยเสียงเบาและสั่นเล็กน้อยว่า
ข้าอยู่ที่ใดกัน ท่านเป็นใครหรือ
กษัตริย์อันริกทรงยิ้มและก้าวเข้าไปใกล้ ก่อนจะทรุดพระวรกายลงนั่งตรงหน้าเธอ และทอดพระเนตรสบตาเธอด้วยความอ่อนโยน
ข้าชื่ออันลิก เป็นกษัตริย์แห่งซินวาเนีย ข้าเป็นคนที่พบเจ้าในป่าลึก และนำเจ้ากลับมาที่นี่
เอลีน่ามองเขาอย่างสับสนเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆ เอนกายขึ้นนั่ง ร่างกายเธอยังคงอ่อนแรงจากการอยู่ในคำสาปนานนับปี
ในป่าลึก ก้อนหิน นั่นหมายความว่าคำสาปจบแล้วใช่ไหม แล้วทำไมท่านถึงช่วยข้า
กษัตริย์อันริกทอดพระเนตรหญิงสาวตรงหน้าด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนพร้อมกับตอบว่า
ข้าไม่อาจอธิบายได้ว่าทำไม แต่ข้ามีความรู้สึกว่าใจของข้าเชื่อมโยงกับเจ้า ตั้งแต่แรกพบ ข้าเก็บเจ้าไว้ในห้องบรรทม พูดคุยกับเจ้า แม้เจ้าจะไม่ได้ตอบ แต่ข้าก็รู้สึกเหมือนว่าเจ้าได้ยินและวันหนึ่งข้าก็แน่ใจว่าข้ารักเจ้าแล้ว
ในดวงตาของเอลีน่ามีน้ำตาคลอเบ้า เธอยกมือขึ้นแตะอกตัวเองเบาๆ พร้อมกับพูดว่า
ข้ารับรู้ เสียงของท่านเหมือนกระซิบอยู่ในใจของข้าทุกคืน ข้าฝันถึงเสียงนั้นและอบอุ่นเสมอ
เจ้าจำสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนคำสาปได้ไหม
ข้าจำได้ ข้าเคยช่วยหญิงชราหลงทางในป่า ต่อมาจึงรู้ว่าเธอเป็นนางฟ้าที่แปลงกายมา แต่แม่มดที่อิจฉานางฟ้าใช้เวทมนต์สาปข้า แล้วบอกว่าหากโลกนี้ยังมีรักแท้ ข้าถึงจะได้เป็นอิสระ
กษัตริย์อันริกจับมือของเธอเบาๆ ดวงตาของพระองค์จ้องลึกลงไปในดวงตาของเธอ
เจ้าเป็นอิสระแล้ว เพราะรักแท้ของเจ้าและข้า ไม่ใช่เพียงเพราะจุมพิต แต่เป็นเพราะหัวใจของเราทั้งคู่ที่เชื่อมถึงกัน
เอลีนายิ้มทั้งน้ำตา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความขอบคุณและความรู้สึกที่ไม่สามารถบรรยายได้ด้วยคำพูด
ข้ามิคิดว่าจะมีวันได้เห็นท้องฟ้าอีก แต่ในตอนนี้ข้าได้เห็นมากกว่านั้น ข้าเห็นหัวใจของใครบางคนที่ยอมเชื่อในข้า แม้ข้าจะไร้เสียง ไร้ชีวิต ข้าขอขอบคุณท่านอัลริก
เรียกข้าว่าอันลิกก็พอ ตอนนี้ข้าอยากเป็นเพียงชายผู้หนึ่งผู้ซึ่งตกหลุมรักหญิงสาวที่เคยเป็นหิน
ทั้งสองหัวเราะเบาๆ พร้อมกับน้ำตาแห่งความสุขที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในเช้าวันต่อมา ข่าวเรื่องหญิงสาวผู้คืนร่างจากคำสาปหินแพร่กระจายไปทั่ววัง ผู้คนในเมืองต่างหลั่งไหลมาขอพบ และกล่าวยินดีกับทั้งสอง และในไม่ช้ากษัตริย์อัลริกก็ประกาศหมั้นกับเอลิน่า และแต่งตั้งเธอเป็นราชินีแห่งซิลวาเนียอย่างเป็นทางการ
หญิงสาวผู้ถูกสาปให้กลายเป็นหิน ก็จบลงแล้วนะคะ พบกันเรื่องใหม่ สำหรับวันนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ